บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยรายงานตัวครับผม ศรีสะเกษเสียงดังๆอีกจะเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ศรีสะเกษเขาบอกว่ารวมพลคนใจดี
ค่ะ
นะครับพี่น้องศรีสะเกษใจดีแล้วก็มากมวลโดยเฉพาะในส่วนของวงใหญ่หมอลำใจเกินร้อยนี่พี่น้องศรีสะเกษแจ้งเกิดไทยนะครับในการสนับสนุนโดยดีมาโดยตลอดแต่ละปีนี่มาหากินอ้อมแอมแถวจังหวัดศรีสะเกษเท่า แล้วก็วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับในรูปแบบของคอนเสิร์ต เอ บี แอน อรดี แล้วก็บอยศิริชัยครับขอบพระคุณร้านอาหารแล้วก็รีสอร์ทนะครับเซเว่นเฮเว่นนะครับที่ให้โอกาสวันนี้ดูแลเป็นอย่างดีเลยขอบพระคุณมากมายนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณเจ้าของร้านแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้ด้วยดูแลอย่างเป็นอย่างดีนะคะรวมไปถึงได้ผ้านะคะ เอ บี แอน อ ดี พี่บอยศิริชัยพร้อมกับทีมงานนะคะอรดีแบนด์ค่ะ
เยี่ยม
ความสนุกสนานในมือนี้
ท่านผู้ใดที่สิตอบ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็นักร้องหนุ่มจากเมืองบุรีรัมย์ครับ นักร้องหนุ่มเอวขั้นเทพน้องเอฟนวพล
เอา
เอาคือว่ารับโมกมือ
เออ
บอแมน
เป็นยัง
เมื่อนี้สิกลับบ้านนะ
อ๋อ โอ้
กลับบ้าน
สิพาไปเด้าอยู่บ้าน
เยี่ยมเลย
วงใหญ่ปิดวงนะช่วงวงใหญ่หมอลำก็มีงานตลอดปี
ครับ
ปิดฤดูกาลมากไปกับคอนเสิร์ต เอ บี ตลอดทั้งเดือน พรุ่งนี้จะได้หยุดเป็นวันแรกขอเก็บแรงไว้เด้าคืนนี้แล้วกัน
โอ้โห
ยังมาหาเบาหลายเบาทั้งสี่สี่มือแล้ว
เป็นหยังล่ะ
ไปหอดห้องนอนหลับตลอด
เอามัน <laughs> มันก็เมื่อยเนาะเมื่อนี้แหละสิบ่นอน
เจ้าอย่าบ่อยคอยมีความหวังเด้อ
เออ
คอยมีความหวังตลอดเราได้ในช่วงนี้
เอาเมื่อนี้ละ
ค่ะ
กินแล้ว อียังอ่ะ
ฮะ
แมนซ้ำหนึ่ง
เตรียมพร้อมแล้วไหมวะ
นะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจครับวันนี้มาในรูปแบบของคอนเสิร์ต
จ้า
เอ บี นะครับฟังเพลงของแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยแบบจุกๆเลยพี่น้องนะครับอยากให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ
โอ้ยเอาสิซะข่อยเอาเงินก่อนซะ
เงินหลายฮะ
เขาสิบอกเลยมันแล้วเทียเดียวก็จังเอาจังสินะเอออันนี้ก็ว่าเอาก้อนฉันว่าเอาแกเครียด
เออ
เอา
โอ้ยเนาะ
จังสี่ละเศรษฐกิจ ศรีสะเกษมันดีเงินหลาย ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนั่งเอาเงินจะสองชั่วโมงก่อนนะครับ
โอ้ย พอได้ห้องพอดีเราเพลงนั่นน่ะ
มามาเย้ย
มาพร้อมกันแค่เดียวเลยค่ะ
มามาพร้อมกันเป้าโจกแล้วก็มามา
โอ้อ่อนซ่อนพี่น้องมวนไม่ได้มีหอดมาปูสาดเด้
ปูสาดปานฟังหมอลำเรืองบาน
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
มันเกิดไอ้
ครับ
โอ้ย